จู่โจมงานเงินพิชิตโควิด สิบเก้า ขอพลังแห่งองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จประทานพรใช้ปัญญาพิชิตโควิด สิบเก้า ครับศูนย์จักสานใหญ่ที่สุดในโลกอำเภอพนัสนิคมเตรียมเปิดห้องหุ่นจักสานนวัตกรรมใหม่แห่งเดียวในโลกและเตือนการใช้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ปลอมลายน้องสาวจากประเทศอังกฤษหลอกโอนเงินได้อย่างไรติดตามครับ จู่โจมอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านงานจักสานด้วยไม้ไผ่คุณแม่ปราณีมูลพลาประธานกลุ่มบอกว่าเริ่มต้นทำเครื่องจักสานนั้นนะครับเป็นนโยบายของท่านนายกเทศมนตรีนายวิจัยอมราลิขิตที่ให้แต่ละหมู่บ้านทำเครื่องจักสานส่งเข้ามาประกวดในงานประจำปีของตำบลพนัสนิคม
แต่ชุมหนึ่งของเรานี่มีแนวความคิดว่าเราน่าจะทำจักสานที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆเพื่ออนุรักษ์ไว้ให้เด็กรุ่นหลังได้เห็นได้รู้จักว่าอ๋อคนสมัย โบราณเนาะ ทั้งปู่ย่าตายายเรา ใช้ของที่เราสานที่จำลองมานี่เช่นกระบุงตะกร้าตะแกรงพวกนี้
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก มาถึงวันนี้ก็ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปีแล้วนะครับเมื่อก่อนชาวพนัสนิคมนิยมปลูกต้นไผ่ไว้ใช้สอยซึ่งประโยชน์ก็เยอะมากครับ
เพราะกอไผ่มันมีประโยชน์หลายอย่างตั้งแต่เริ่มเป็นหน่อมา เราก็จะมาต้มมาแกงจิ้มน้ำพริกแกงพวกนี้ได้หมดจนมาเป็นลำใหญ่ๆก็สามารถที่จะไปปลูกทำเรือนชานอะไรพวกนี้ได้อาที่อยู่อาศัย แล้วเป็ดแล้วไก่ได้หมดค่ะ
ส่วนนี้บ้านแมวครับสานจากไม้ไผ่ถูกใจคนรักแมวแน่นอนครับ
อันนี้มันสามารถที่จะอันนี้เอาแมวหมาขึ้นไปเข้าไปนอนถ้าคุณจะถ่ายรูปให้มันก็เอาเบาะนี้ขึ้นมานี่ให้มันนั่ง
และนวัตกรรมใหม่แห่งเดียวในโลกห้องหุ่นชุดไทยโบราณที่ถักทอจากไม้ไผ่ทั้งชุดครับติดในเรื่องของลิขสิทธิ์ห้ามถ่ายภาพจะวิจิตรตระการตาเพียงใดต้องมาดูด้วยตาที่ศูนย์จักสานใหญ่ที่สุดในโลกอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับ จู่โจมหลอกโอนเงินทางไลน์สถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำเอาคุณวิไลวรรณบุญศักดิ์หยุดงานร่วมสองเดือนครับกลางคืนดึกดื่นวันอาทิตย์กำลังจะเข้านอนจู่ๆก็มีไลน์โทรเข้ามาในมือถือ
พอรับสายเขาก็ไม่พูดมันก็เป็นไลน์น้องสาว เพราะน้องสาวก็อยู่ประเทศอังกฤษพอดีนะคะยกขึ้นมาดูเอ้าน้องสาวเราเขาก็ส่งข้อข้อความมาบอกว่าจะกลับเมืองไทยให้โอนให้เอาหมายเลขบัญชีจะโอนตังให้ก่อนเราก็ซื่อเพราะว่าคิดว่าเออน้องเราคงจะรออยู่หน้าธนาคารเพราะเรามันจะตีสามเขาก็คงจะตอนบ่ายหรือตอนค่ำอะไรเงี้ยค่ะตอนแรกส่งออมสินไป เขาก็บอกว่าเออมันใช้ไม่ได้นะก็เลยให้ลูกสาวเอาไทยพาณิชย์ไปอีกค่ะก็เขียนคุยกันเหมือนพี่น้องเราก็ไว้ใจทุกอย่าง
ตื่นเช้าเปิดแอปธนาคารไม่ได้เปิดดูไลน์ของน้องสาวถูกลบไม่มีชื่อผู้ใช้ไปอัพบุ๊กแบงก์เงินในบัญชีกว่า เก้าหมื่น บาทหายเกลี้ยงครับ
เช่าห้องอยู่กับลูกสาวลูกสาวก็เรียนมหาลัยค่ะกู้ทุนเรียน แล้วก็ประหยัดกินประหยัดใช้นะคะเหลือไว้ให้ลูกใช้อันนี้เขาเอาไปเกลี้ยงเลยค่ะเป็นเงินจากงานแฟนเสียตอนเดือนตุลาค่ะหนูก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ เช่าห้องอยู่ <laughs> ลำบากมากเอาไปหมดเลยอยากได้เงินคืนนะคะพี่
ช่วงถามแรงตอบแรงแจ้งความสน.บางนาแล้วตรวจสอบเงินถูกโอนไปบัญชีปลายทางที่จังหวัดนครสวรรค์ครับเตือนข้อมูลส่วนบุคคลบัตรประชาชนรหัสหลังบัตรรหัส โอ ที พี อย่าไว้ใจบอกใครง่ายๆนะครับเมื่อ
ก็อยากจะบอกว่าให้ตรวจสอบดูดีๆว่าใช่ญาติเราจริงไหมให้โทรคุยค่ะ แต่เหตุที่เกิดขึ้นก็เป็นอุทาหรณ์ว่าเราไม่โทรคุยก่อนเพราะว่าเราก็คิดว่าน้องสาวมันคนละเวลากันเมืองไทยกับเมืองนอกอะค่ะ
ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ ฮีฮีฮาฮาปานะกะปาเหงมนางสาวอนงนาถมีสิริแรงงานจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยอาสาสมัครแรงงานตำบลฝายหลวงและตำบลแม่พลูอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ลงพื้นที่ให้กำลังใจและสอบถามความต้องการช่วยเหลือพี่น้องแรงงานที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จำไว้นะครับงานเงินเท่านั้นพิชิตโควิด สิบเก้า ครับทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปานะกะปาแหงมนะครับเจ้านายปูนปูน